เอาละครับ วันนี้เราจะมาดูข้อสอบเรื่องแก๊สกันอีกนะครับเนาะ มันเป็นข้อสอบภาควิชาสามัญของปี หกสาม อีกแล้วนะครับ ตัวนี้เนาะ เขาบอกว่าถ้าอุณหภูมิแก๊สในกระเปาะนะครับตัวนี้เนาะเป็นกระเปาะใส่แก๊สนะครับ เพิ่มขึ้นหนึ่งเคลวิน เม็ดปรอทจะเคลื่อนที่ขึ้นจากระดับเดิมเป็นระยะทางเท่าไหร่นะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ เขาบอกว่าเป็นกระเปาะบรรจุแก๊สนะครับ มีปริมาตร V อุณหภูมิ T ตรงนี้นะครับเนาะ อ่า ตรงนี้เป็นเม็ดปรอทนะครับ ตรงนี้เป็นท่อปลายเปิดภาคตัดขวาง A ท่อปลายเปิดนั่นหมายความว่า ความดันนะครับ มันจะเท่ากับความดันบรรยากาศเสมอนะครับ ถ้าแก๊สขยายตัวนะครับ มันจะดันเม็ดปรอทขึ้นไปนะครับ แต่ว่าความดันเนี่ยก็จะยังเท่ากับความดันบรรยากาศอยู่นะครับ นั่นก็คือ ลักษณะเนี้ยความดันจะไม่เปลี่ยนแปลงนะครับเนาะ ความดันในกระเปาะไม่เปลี่ยนแปลง แต่ปริมาตรจะขยายตัวถ้าอุณหภูมิสูงขึ้นนะครับ อ่ะทีนี้ ข้อนี้จะทำยังไงนะครับ อ่ะมาดูเนาะ จากนะครับสมการเรามีว่า P delta V เท่ากับ N R delta T นะครับเนาะ อ่า ตัวนี้นะครับ เรามาดูปริมาตรที่เปลี่ยนแปลง เขาบอกปริมาตรที่เปลี่ยนแปลงเนี่ยก็คือความดันคูณปริมาตรที่เปลี่ยนแปลง นี่คือส่วนที่เปลี่ยนแปลงนะนะครับ สมมติ ของเดิมเป็น V นะครับ delta V นี่คือ ไอปริมาตรที่มันเปลี่ยนแปลงออกไปนะครับเนาะ ความดันคูณปริมาตรที่เปลี่ยนแปลงเท่ากับตัวนี้นะครับคูณกับ อุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงนะครับ ทีนี้เขาบอกว่าอุณหภูมิที่เปลี่ยนที่เพิ่มขึ้นคือเปลี่ยนแปลงเนาะเป็นหนึ่งเคลวินนะครับเป็นหนึ่งก็คือ delta T เป็นหนึ่งนะครับ ตรงนี้ หนึ่งเราไม่เขียนก็ได้นะครับ ก็คือจะได้ P delta V เท่ากับ N R T เป็นหนึ่งเนาะหนึ่งเราไม่เขียนนะครับอ่ะ ก็ได้ delta V เท่ากับ N R ส่วนด้วย P นะครับอ่ะทีนี้ อันนี้คือเราพิจารณาเฉพาะส่วนที่เปลี่ยนแปลงเนาะ ทีนี้ เราติดพจน์ N R ส่วน P นะครับ ทีนี้ พจน์เนี่ยเราจะมาจัดการกับมันยังไงนะครับ ก็คือเรามาพิจารณาส่วนที่ ของเดิมก่อนที่อุณหภูมิจะเพิ่มขึ้นนะครับ จะได้ P V เท่ากับ N R T T ตัวนี้คือเป็น อุณหภูมิณจุดจุดนั้นนะครับ หน่วยเป็นเคลวินเนาะ เพราะฉะนั้นอ่ะ ปั๊บตัวนี้ P นะครับปริมาตรของมันคือ V เท่ากับ N R T ส่วน P นะครับอ่าอย่างนี้เนาะ มีอะไรที่มันแตกต่างกันบ้างนะครับ ตัวนี้ เราทำให้มันพจน์เหมือนกันเนาะพจน์เนี้ยจะเหมือนกันนะครับเนาะ เพราะฉะนั้นเราต้องได้ V ส่วน T นะครับเท่ากับ N R ส่วน P พจน์นี้เหมือนกันแล้วเนาะนี่พจน์นี้เหมือนกันนะครับ พจน์นี้เหมือนกันเนาะ เราแทนได้เลยอะ delta V นะครับ เท่ากับ V เดิมนะครับส่วนด้วย T เดิมมันนะครับเนาะ เพราะมันบอกอยู่แล้วว่าปริมาตรเป็น V อุณหภูมิเป็น T นะครับโจทย์มันกำหนดอยู่แล้วนี่คือส่วนที่โจทย์กำหนดนะครับเราดึงมาเลยปั๊บเสร็จแล้ว จากตรงนี้เนาะเราได้ delta V delta V มีส่วนเกี่ยวข้องยังไงนั่นก็คือตรงนี้นะครับสมมุติว่าเม็ดปรอทมันเคลื่อนที่ขึ้นไปสูงถึงตรงนี้เนาะเม็ดปรอทใหม่อยู่ตรงนี้นะครับ ระยะทางตรงนี้เป็น h นะครับ เพราะนั้นปริมาตรที่มันเปลี่ยนแปลงก็คือช่วงนี้เนาะปริมาตรของกระเปาะช่วงนี้นะครับ มันก็จะได้ delta V เท่ากับ เอ เอช นั่นเองนะครับเนาะเราก็เอา delta V เนี่ยลงมาแทนนะครับก็คือจะได้ว่า เอ เอช เท่ากับ V ส่วน T เดิมนะครับเนาะอ่า เขาถามว่าไงฮะ จะเคลื่อนจากระดับเดิมเป็นระยะเท่าไหร่นั่นหมายถึงก็ถามว่า h เนี่ยเป็นเท่าไหร่เพราะฉะนั้น h ก็จะเท่ากับ v ส่วนด้วย เอ ที นั่นเองนะครับนั่นก็หมายความว่า ความสูงของเม็ดปรอทที่มันจะเคลื่อนขึ้นเนี่ยจะเท่ากับปริมาตรเดิมนะครับ ส่วนด้วยอุณหภูมิเดิมของมัน แล้วก็หารด้วย ภาคตัดขวางอีกทีหนึ่งนะครับเนาะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะเป็นคำตอบนะครับ